พบกับคอนโดใจกลางย่านธุรกิจ Business Park ของเชียงใหม่ เฟอร์ครบราคาไม่ถึง 2 ล้านที่นี่ Green City Condo 2สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่อสังหารอบตัวค่ะ วันนี้ฝนพาทุกคนมาอยู่ที่ Green City Condo 2 คอนโดทำเลดีในย่านธุรกิจอย่าง Business Park เชียงใหม่ค่ะ ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 2 ล้านอีกด้วยนะคะ มีทั้งแบบ 1 ห้องนอนและ 2 ห้องนอน จะเป็นยังไง ตามขึ้นไปดูกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่บนคอนโดแบบ 1 ห้องนอนขนาดประมาณ 34 ตารางเมตรของ Green City Condo 2 กันค่ะ ซึ่งเป็นคอนโดขนาด 34 ตารางเมตรที่จัดฟังก์ชันได้ลงตัวมากๆเลย เพราะว่าขนาดห้องของเขาค่ะ หน้ากว้างถึงประมาณ 7 เมตรค่ะ ดังนั้นสามารถจัดฟังก์ชันได้ลงตัวมากๆเลย ด้านนี้ค่ะโซนแรกโซนนี้คือห้องนั่งเล่นนะคะ ขอบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในคลิปนี้นะคะ เขาแถมให้ทุกชิ้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟานะคะ ชั้นวางของนะคะ แล้วที่สำคัญเนื่องจากด้วยความที่เป็นคอนโดหน้ากว้างค่ะ บริเวณนี้ค่ะ พอเราเปิดประตูเข้ามา ก็จะเจอห้องโถงกว้างๆแบบนี้สามารถมีพื้นที่ใช้สอยได้เต็มที่เลยค่ะ ซึ่งถัดจากโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเชื่อมต่อมายังบริเวณห้องครัว ซึ่งที่นี่ค่ะ เขากั้นประตูบานสไลด์กระจกในโซนห้องครัวให้นะคะ ห้องครัวจะเป็นยังไงตามมาชมกันค่ะ สำหรับห้องครัวค่ะ ก็ขนาดกำลังพอเหมาะพอดี ไม่ได้ถือว่าเล็กเลยนะคะสำหรับห้องขนาด 34 ตารางเมตร แล้วที่สำคัญค่ะ เขาแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ตามนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น shelf ด้านบนนะคะ เคาน์เตอร์ครัวเข้ามุมแบบนี้ค่ะ เตาไฟฟ้า ฮูดดูดควันนะคะ ชั้นเก็บของ ซิงค์ล้างจาน มีให้ครบเลยค่ะ ออกมาจากห้องครัวนะคะ ด้านนี้เราก็จะเจอระเบียงค่ะ ซึ่งเขาจัดสรรพื้นที่ได้พอเหมาะพอดีมากเลย ซึ่งด้านนอกระเบียงนะคะ ก็จะมีจุดก๊อกน้ำจุดปลั๊กไว้สามารถวางเครื่องซักผ้าด้านนอกได้ แล้วที่สำคัญเขาแถมเครื่องซักผ้าให้ด้วยค่ะ และด้านนี้ค่ะก็คือห้องนอนของคอนโดห้องนี้ค่ะ เรามาชมกันนะคะ ด้านในนะคะ ทางโครงการเขาก็จะแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ตามนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเตียงนะคะ ตู้เสื้อผ้า ชั้นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะ แถมแอร์ให้ทุกห้องและผ้าม่านครบเลยค่ะ ซื้อที่นี่พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่กันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของห้องน้ำในคอนโดนะคะ เขาเลือกดีไซน์กระเบื้องเป็นสีขาวลายหินอ่อนสวยงามค่ะ พร้อมสุขภัณฑ์ดีไซน์สวยแบบนี้ครบชุดเลย แล้วด้านนี้นะคะ ในส่วนของโซนอาบน้ำก็มีการกั้นกระจกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ในส่วนของฝักบัวแล้วก็ shower ก็เป็นระบบผสมก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นอีกด้วยค่ะ สำหรับคอนโดพร้อมอยู่แถมทั้งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบชุดแบบนี้ ราคาเท่าไหร่กันสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ คอนโดขนาด 34 ตารางเมตรนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 1.79 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ราคาไม่ถึง 2 ล้านและทำเลดีแบบนี้ หายากมากๆเลยนะคะสำหรับคอนโดในเชียงใหม่แล้วเป็นคอนโดใหม่อีกด้วยค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ที่นี่เขาก็ยังมีคอนโดแบบ 2 ห้องนอนอีกด้วย เดี๋ยวเราตามไปชมกันค่ะ และตอนนี้ค่ะฝนก็นั่งอยู่ในคอนโด 2 ห้องนอนของ Green City Condo ค่ะ ห้องนี้ขนาดประมาณ 60 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งเริ่มจากด้านนี้เลยนะคะ ห้องนั่งเล่นเขากว้างขวางมากๆเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ทุกชิ้นนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์จริงที่เขาแถมให้เลยนะคะ จากห้องนั่งเล่นกว้างๆนี้แล้วนะคะ ด้านนี้ค่ะ ก็จะมีโซนวางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ มีตู้เย็นวางอยู่ด้านนี้ ซึ่งตู้เย็นก็แถมด้วยเช่นกันนะคะ ตามเข้ามาดูในห้องครัวกันค่ะ สำหรับห้องครัวของคอนโด 2 ห้องนอนห้องนี้นะคะ จะมีประตูกั้นนะคะ ปิดแยกโซนห้องครัวออกมาชัดเจน แล้วเขาก็จะบิวเคาน์เตอร์เข้ามุมรูปตัว L แบบนี้ไว้ให้นะคะ top เป็นหินแกรนิตสีดำค่ะ มีเตาไฟฟ้าฮูดดูดควันค่ะ ชั้นเก็บของทั้งด้านล่างด้านบน ซิงค์ล้างจานทำไว้ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยทีเดียวค่ะ ถัดจากห้องครัวนะคะ เราไปชมห้องนอนกันดีกว่าค่ะ มาชมห้องนอนแรกของคอนโดห้องนี้กันนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ นี่คือห้องนอนแรกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตียง ตู้เสื้อผ้าชั้นวางของนะคะผ้าม่าน แอร์ ทางโครงการเขาแถมของจริงให้แบบนี้ตามที่เห็นในวันนี้เลยค่ะ ออกจากห้องนอนนะคะ ด้านนอกจะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณด้านนี้เลยค่ะ ห้องน้ำด้านนอกนี้นะคะ ก็จะตกแต่งสุขภัณฑ์ครบชุดนะคะ มีกระจกกั้นอาบน้ำโซนเปียกโซนแห้ง ระบบน้ำก็เป็นก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็น มีทั้งฝักบัวแล้วก็ rain shower ค่ะ สำหรับคอนโดขนาด 60 ตารางเมตรห้องนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ตอนนี้เราไปชมห้องนอน master bedroom กันดีกว่าค่ะ และด้านนี้ค่ะคือ Master Bedroom ของคอนโดห้องนี้ค่ะเฟอร์นิเจอร์นะคะมีให้ทั้งเตียงตู้เสื้อผ้า โต๊ะแป้งให้ครบชุดเลย แล้วจุดเด่นของคอนโดห้องนี้นะคะ ก็คือมีระเบียงส่วนตัวด้านนี้ด้วยนะคะ ซึ่งวิวจากระเบียงบรรยากาศดีมากเลยนะคะ มองออกไปด้านนี้ค่ะ มองเห็นสระบัว แล้วก็เห็นวิวดอยสุเทพอีกด้วยค่ะ และก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะ แถมไว้ให้ตรงที่ระเบียงอีกด้วยค่ะ สำหรับ Master Bedroom นะคะ จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ตามมาชมห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำของ Master Bedroom กว้างขวางมาก ๆ เลยค่ะ สุขภัณฑ์เขาดีไซน์สวยนะคะ แล้วที่สำคัญไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ มีอ่างอาบน้ำให้ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วมองวิวจากอ่างอาบน้ำไปนะคะ บรรยากาศดีสวยสุด ๆ เลยค่ะ คอนโด 2 ห้องนอนสวยๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ราคาเท่าไหร่สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ คอนโดห้องนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 3.76 ล้านบาทค่ะ ขนาดประมาณ 60 ตารางเมตรสำหรับใครที่สนใจคอนโดในทำเลดีๆ ย่านใจกลางธุรกิจแบบ Business Park เชียงใหม่แบบนี้นะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ มีทั้ง 1 ห้องนอนและ 2 ห้องนอนให้ได้เลือกกันเลยนะคะสำหรับวันนี้อสังหารอบตัวต้องขอลาไปก่อนค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมทรัพย์ดีๆที่ไหน รอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe อสังหารอบตัว เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารอสังหาดีๆ ซื้อขายเช่า ลงทุนอสังหา รีวิวบ้าน บริหารงานโครงการ ติดต่อเรา S2 Property ได้เลยค่ะ